โอ้ย
โอ้ยโหตัวนี้เข้าสุด
เครื่องร้อย
เครื่องยาวเครื่องยาว ดำปืดนี่ใส่รวมกันได้ไหมวันนี้ ชกกันไหมเรา ไม่ชกกันนะโอเค FC บังเอียดไม่ชกกันทุกคนโอ้โหจ้า ดำปืด
เรียบร้อยเต็มหมดแล้วล่ะนู้ FC บังเอียด มาทุกคนตามไปเลยกันวันนี้เราเดินทางมา100 กว่ากิโล มาเลยกันว่าจะได้ไม่ได้นะครับมันล่าปลากัดอะไรเขียวปักเขียวปักก็เหล่าจังว่า ไปเลยกัน มาเลยกันว่า ว่าชิวซีหรือว่าไม่ชิวซี ว่าได้เคยมาเลยกัน มาเลยที่เงียบเลยเบอร์
พวกนี้เงียบอยู่เลยอ่ะ
น้ำมันเงียบหล่นกันแล้ว
โอ้ยมันเรียกบังมาแล้ว
มันเรียกบังมาดแล้วเรียบร้อยบังมาด
บังมาดได้มา
บังมาดเรียบร้อยแล้ว
โอ้ย
โอ้ย
โอ้ยใส่มาใส่มาใส่มาแน่ก่อนแน่ก่อนโอ้ยดำปืดลุงจ้า
บังมาด
จ้าดำปืด
บังมาด
บังมาดเลยไว้
บังมาดก็บอกแล้วให้มาไม่มา
ดำปืดลุงจ้า
ว่าเราไม่ชวนหลาวมันแต่เดี๋ยวนะ
เล่นบอกเมื่อกี้ว่าเขียวปักอ่ะ
เออ
ใครได้วะคนแรกวะ
ว้ารวยลาว
ของแท้ ในถุงเอาถุงมาเลย หยาบทุกคนดำปืดทุกคน
หยาบหยาบหยาบดำปืด
ตัวนี้เดี๋ยวพวกนี้บอกว่า
เอาใส่ถุงเล็กกว่านี้เงียด
ไซส์ขนาดใช้ได้หรือว่า
ใส่ถุงเล็ก
ได้ได้จ้าปลากัดน้ำทอง ทุกคนเราได้ปลากัดเปลก
สองสี
จริงเฮ้อ ปลากัดไอชัวนี่ปลากัดหายาก
มันตัดสีไม่หมดนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่มันเหนียวแกมันไม่ทอดเลย
มันไม่ตัดเลย
นี่ทุกคนปลากัดหายากทุกคน ปลากัดรองสีตัวเลขบึกเลิกบึกจ้าเอาถือ
เอาไปเลยก็ได้ตัวที่รอง
ไม่เอามาเงี้ยตัวเองมา
เอาไป
เงี้ยต้า
เลยที่มันบางเอียน
ถ่าย FC ก่อนได้ไหม
คลิปแรกเราไม่ลงนะบางเอียนนะ
ตัวนี้นะ
เอาเอียดคลิปแรกเราไม่ลงนะ
ใช้ได้ทุกคนเก็บปลาทุกคน นี่ทุกคนตัวเมียนี่แม่พัน
คลิปแรกเราไม่ลงบางมาด
ทำไมล่ะไม่ลง เอาไม่ลงน้ำก่อนเหรอ
เออ
ไม่ต้องแคบเนาะ
ไม่ต้องเก็บ
นี่ทุกคนตัวเมียมาเลยดิ เห็นพวกนี้ว่าได้หลายตัวพวกนี้ได้ตัวเดียวแล้วทุกคนตัวนี้ มึงจ้า ปลากัดหายาก
เรียบร้อยไปต่อเลย
ไม่ใช่มีกันนี่มึงจ่ายกัน
เรียบร้อยบางเอียดก็ไม่ลงจริงไงเตียน
FC บุกแล้วทุกคนเออ
โอ้เรียงหน้ากันเลยทุกคนหนุกกันเลยนะ
ให้ FC ตักก่อนเลย
นี่นึกถึงวัยเราตอนนี้เลยเงี้ยนะ
เมียใหญ่ เมียใหญ่แล้วเรา
เมียใหญ่
บางงานนี้จัดแล้วทุกคนเมียใหญ่ ใส่มันให้ดี
ใช่ไหมมึงเอียด
นั่นหนาใช้ได้เลย ใช้ไปด้วยน้ำเปล่าก่อน ตัวนี้บางงานนี้นี่ปลาทองทีไหมเคยเห็นไหม
นั่นน่ะออก
ดำหลับแล้ว
ดำหลบเลย
หยาบทุกคน
ไปต่อ นู่นดำปืดแล้วดำปืดไหนคนไหนคนไหนคนไหนดำปืด
หยาบหยาบ
คนไหนดำปืด
บางงานนี้ได้ดำปืดได้ยัง
เอียดอะไรเดียว
น้อยอ๋อบางงานนี้ดำปืด
นั่นชาเบอร์เอาใส่ชาเล็กนี่เอา
ใส่ชาเล็ก
รูเล็ก
นี่ทุกคน ฉันว่าดำปืด
นั่นน่ะ ดำปืด
ล่อ ดำปืด จ้า เร่ง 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 มั่วจริงจ้ะ ดำปืดทุกคน
ดำปืด
เนี่ยทุกคน โอ้โหย เอามาเข้ามาลูก เออ ดำปืด โอ้
ล่ะ ล่ะ
โอ้ย โอ้ย ตัวนี้ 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 ตัวนี้เข้าสูตร
เครื่องร้อย
เครื่องยาว เครื่องยาว ดำปืด นี่ใส่รวมกันได้ไหมวันนี้
ใส่เลย
ชกกันไหมเรา ไม่ชกกันนะ โอเค FC บังเอียดไม่ชกกันทุกคน โอ้โห จ้า ดำปืดของแท้ทุกคน เนี่ย บังเอียดมาแก๊งแรกที่ไม่หลอนทุกคนเอ้ย
ไปทุกแก๊งนี่
หลอนไป
หลอนไป
นี่แก๊งบางอานิฟนี่ไม่หลอน อุ้ย มีไหมในเนี้ย
มีกะที่นั้นเลยบังเอียด
ไม่มี
พวกนี้มันบุกป่าราบเลยจริงแต่ว่า
ของบางอานิฟนี่ดำปืดหรือยัง บางอานิฟเอาที่ตักบังเอียดไหม
เอานี่ เอาไอ้จุดเหล็กเนี่ย
โอ้ ของบังเอียดร้อย บังเอียดผ่าน อันนี้ชักให้ประมาณ เอานี่ เอาอันนี้
เอา เวี้ยงไป
เออ นี่แหละเรา
ไหนเอามาเลยดิ
ถือเลยมั้งจ้า ดำปืดไหม
ดำปืดแล้วทุกคนเออ เรียบร้อย ที่มานี้ไม่หลอน บังเอียดว่า
ดำปืด ดำปืดแล้ว ไหนเลยดิ ผ่านไหมแกวะ
ผ่าน
ผ่าน แหล่งปลากัดดำปืดทุกคน
อันนี้บังเอียดไม่ลงที่นี่
ไม่ลงที่ เดี๋ยวบังเอียดลงคือร้าน
เออ
นี่วังแรก ให้พวกนี้ลงไอ้นู่นก่อน รอเชิงก่อน
รอเชิง รอเชิง
แล้วบางอันนี้
นี่ ถ้าพูดเหลง พูดเหลงร้อยเนาะ วอดไหนมึงเนี่ยเนาะ ฟองไหน
ฟองมาสิเนี่ย
ทำ
บางอันนี้ตำฟองไหมตรงนี้
ทำครับ ว่าฝนตกมันไม่ยังฟอง
มันไม่
มัน แต่ว่าคนไม่ตก
หยาบเงียบๆ แล้วทุกคนเออ ตอนนี้ คนช้อน 20
คนช้อน 20 ได้
ปลาเท่าไหร่แล้ว
สองตัว พูดสองเมียสอง
ผ่านยังเจอ
ผ่าน ผ่าน
เดี๋ยวพวกนี้เห็นปลาบางเหียดตกใจดังลาดนะ เฮ้ย นี่ไม่ได้แล้ว
เงียบ เงียบ เงียบไม่แล้ว เดี๋ยวก็ดำปืดแล้ว แสดงว่า ดำปืดไหม
เดี๋ยวพอเราทำการ เดี๋ยวพวกนี้ไม่จะได้ตักแล้ว
เงียบ เงียบอยู่เลย
นี่คลิปแรกไอ้ FC เปิดก่อนทุกคน
เปิดก่อน
อะไรที่มาอะไรที่
คลิปหน้าค่อยลงนะ
เออ มันต้องหัวใจ
มันไม่มี เฮ้ย ไม่มีปลิงไม่รอยแล้วแต่ว่า
ฮะ มันดำปืดไหม
สวยแต่ว่า
ดำปืด
ตัวเล็ก
ได้อยู่ ได้อยู่ ลงทีเดียวเรียง 10 คนวันนี้เนาะ ไม่ได้ก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะ
มันอยู่ไหม
เริ่มซาซาแล้วทุกคน เงียบเงียบแล้วทุกคน
เงียบเงียบเงียบเลย ดำปืดไหม
ไม่มีใครเหว
เออ ไม่
เอาที่ตัวนี้
ตอนนี้ไม่เอาที่ ไม่โฉยใหญ่โฉยใหญ่เช้าจังวะ
ไม่มีผังเฮ่ดีเนาะ ว้า ไม่พาลูกมันมั่งเลยบางนิด ไหน ว้ายาทุกคน อ๋อ ลูกมัน
ลูก
ไม่ใช่จ่านี่ลูกมัน
ลูกมัน
ประมาณนี้ยังกี่ตัวที่บ้าน
ยังอยู่
สี่ห้าตัว
สี่ห้าตัว เกือบออก 10 แล้วนี่เดียว ออกลมมาที่ 10 แล้ว
โอ้ย ดำปื๊ด
เออ
โดนหลอกทุกคน
ปาดด้วยวะ
ไปแล้วเมื่อกี้
ปาดด้วยวะ
โอ้ นู่น นู่น ไปฉายเดียวอยู่ตรงนู้น ตรงไหนตรงนู้นที่เด็ดทุกคน
มันขี่แล้วเราอยู่
แล้วที่ดำปื๊ดไหม เอาเงียบแล้ว เริ่มเงียบแล้ว เครื่อง
วัยรุ่นมาตัดหมด
บ่อแรก บ่อแรก วันนี้มันแปดคลิปรู้บอกไว้ สุดแล้วนี่
มาเร็ว บ่อแรก
เดี๋ยว เดี๋ยว
สุดทางตันเลยยัง
ยังหัวมันเลย เอาหัวหมดแล้ว เอาให้เสร็จก่อน บ่อนี้ เฮ้ย มาแล้ว เรียบร้อย นู่นมาแล้ว เอาตัวที่สาม เดี๋ยวเราไปสรุปทีเดียวทุกคน เรามาเลยหัวนี่มันก่อน หัวมุม หัวมุม ลูกหม้อแล้วเสียง ไหนอะเลย ลูกหม้อว่าลูกข้าง <laughs> โอเคทุกคน เดี๋ยวเราไปสรุปกันก่อน เราไปเปิดคลิปที่สองกันแล้วตัวเดียว
เราสรุปผลงานเลยว่ะเนาะ
มัน
เดี๋ยวเราไปร่องหนองเลยไหม
ไหนเลยดิ
เพราะว่าร่องนี้เงียบๆ เดี๋ยวมันจะสรุปร่องแรก สามตัวกับโพแล้วก็สี่ยา สามตัวกับเมีย จัดโดยทีมงานบังอานิฟ ไปกันต่อ คลิปที่สอง
โอเค
กดไลค์คลิปนี้ และตามรับชม เจงเบง
ตอนคลิปที่สองเลย คลิปที่สองนี่บังเอียดลง
อะไร
ของเราคลิปที่สามดู โอเค
คลิป
ไปกันเลยทุกคน
ผ่านไปแล้ว